สวัสดีครับ อยู่กับหลุนชูโชคคือเก่าครับมื้อนี้หลุนจะพามาเบิงโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่8ไร่ออกแบบไว้งามๆครับผมก่อนอื่นต้องบอกพิกัดของแปลงนี้ครับ
ใน
อยู่ที่บ้านจำปาดงอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ออกแบบโดยหลุนชูโชคครับผม สีเขียวๆที่พี่น้องเห็นเป็นสีน้ำนั่น เกิดจากการใส่ผงปรับปรุงสีนะครับ เพราะว่าอยากให้มันงามนั่นละ จากที่เป็นสีขี้โคลนสีน้ำตาลกสิกลายเป็นสีฟ้าแบบพี่น้องเห็นลักษณะเด่นของแปลงนี้ก็คือการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงมีการขุดสระขนาดใหญ่เอาไว้กักเก็บน้ำที่สำคัญเรื่องของการกักเก็บนาดิน
ลัก โต
หรือว่าเก็บนาดินเก็บดินดำไว้ทีมงานเฮาให้ความสำคัญและก็บ่พลาดเรื่องพวกนี้ครับ
ที่
เป็นการขุดโคกหนองนาในช่วงหน้าฝนครับผมน้ำที่เห็นเป็นน้ำซึมจากใต้ดิน ประกอบกันกับน้ำฝนที่ตกลงมาบอกเลยว่าหลุนไปลอยโดดน้ำเพิ่นหลายรอบแล้วนะครับ
บอก
<laughs> ถ้าสังเกตดีๆสิเห็นท่อ PVC ที่วางไว้นะครับ เป็นการจัดการระบบน้ำโดยใส่ของอในการจัดการน้ำให้มีระดับต่างกันโดยการจัดการน้ำแบบนี้ถือเป็นการจัดการน้ำที่ถูกประหยัดและก็คุ้มค่าสามารถใช้งานได้ดีอีหลีครับ
โดย
จากมุมสูงมุมนี้พี่น้องสิเห็นคลองไส้ไก่ที่แบ่งเป็นขั้นเป็นตอน ตัวนี้ออกแบบไว้ให้สามารถเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงสัตว์น้ำได้หลายชนิดนะครับไอเดียของลูกค้าก็คือล็อกแรกจะเลี้ยงกบครับ
ไอเดีย
ล็อกที่2สิเลี้ยงเป็นปลากินพืช ล็อกที่3สิเลี้ยงเป็นปลากินเนื้อแล้วก็ล็อกที่4ล็อกใหญ่ๆที่ท่านเห็นสิบ่เลี้ยงอีหยังครับสิเฮ็ดเป็น สระน้ำสวยๆซื่อๆครับเบิ่งแล้วสวยงามตาอีหลีครับผม นี่คืออีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งครับประมาณแปลงนี้ในพื้นที่8ไร่ครับที่
งบ อยู่
230,000 บาทครับผม จบงานแบบมีคุณภาพแบบนี้แถมเก็บภาพมุมสูงทั้งระหว่างขุดครับผมก็ได้กินได้อยู่นำกัน
อีก
คือจังมีครอบครัวเพิ่มมาอีกครอบครัวหนึ่งทางสกลนครละครับ
นี่เลย
ความสุขของการเฮ็ดงาน
พี่น้อง
ท่านใดอยากมีพื้นที่ที่เอาไว้เฮ็ดโคกหนองนาหรืออยากเฮ็ดเป็นบ้านสวนเกษตรผสมผสานยังคิดบ่ออกว่าสิออกแบบแบบใดก็บ่ฮู้ว่าสิให้ไผมาขุดให้ทีมงานเฮาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับผมที่เป็นตัวที่คุณภาพขนาดไหนเบิ่งจากผลงานที่เฮ็ดออกมานี่ครับไว้ให้พี่ให้น้อง
แต่ว่า แล้ว ฝาก
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจครับนี่กว่า
ปี
100 แปลงครับผมประสบการณ์ของทีมงานเราคุมงานโดยวิศวกรโยธามีใบประกอบวิชาชีพครับผมของข้อกฎหมายระยะล่นเรื่องของความลึกและก็เรื่องของการวิเคราะห์ชั้นดินต่างๆ
ควบ เรื่อง ตน
นี่หลุนบอกเลยว่าเรียนมาโดยตรงครับผมหรือว่าตรงสายครับบ่ว่าสิเป็นวิชาไฮดรอลิกเกี่ยวกับน้ำวิชา
หรือ
soil mechanic เกี่ยวกับประกอบกับความชอบส่วนโตในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับบอกเลยว่าสิ่งที่พี่น้องได้
ดิน บอก
คุ้มค่ากับค่าจ้างแท้แน่นอน โอเคครับผม จากกันไปด้วยบรรยากาศของภาพมุมสูงประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันเร็วๆ นี้เด้อครับเด้อ สำหรับฤดูกาลของปี 2568 สำหรับงานขุดโคกหนองนาโมเดลครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ